สวัสดีนะครับ วันนี้พามาที่ MUJI สาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ พื้นที่ประมาณสัก 3,700 ตารางเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่ผมอยากพามามากเลย เพราะว่าเป็นที่ที่รวบรวมทุกอย่างของ MUJI เอาไว้เหมือนแบบเราไปเดินที่ญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นกันเลยนะครับผมเล่าให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันเขาจะแบ่งเป็นหลายโซนด้วยกันนะ มีโซนเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะเป็นโซน food แล้วก็จะเป็นโซนของพวกของใช้ในบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีโซนน้ำหอมที่เพิ่มเติมขึ้นมากันด้วยนะครับบรรยากาศโซนแรกที่ผมพามาดูก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้านะเสื้อผ้าก็แบ่งเป็นเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็โซนของการเดินทางพวก travel แบบนี้นะครับเรามาเริ่มต้นดูจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดินอ้อมมาฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นโซน Travel นะ ผมว่า Travel เนี่ยก็มีค่อนข้างจะครบทุกอย่างแหละ พวกกระป๋องกระเป๋าต่างๆเนี่ยพวกนี้ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าที่กันน้ำได้ ไปเล่นสงกรานต์เงี้ยเหรอเออนะฮะ มีรองเท้านะฮะ มี พวกกระเป๋าทั่วๆไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เมื่อก่อนตอนที่ MUJI เขายังไม่ได้เข้าไทยหลายคนไปซื้อกันมากคือแบบที่รองคอเวลาขึ้นเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีในไทยแล้วคุณก็ไม่ต้อง ไปซื้อที่ต่างประเทศกันแล้วนะครับ ตอนนี้เขามีคอนเซปต์อันนี้คือ MUJI วิถีชีวิต meets แบบไทยนะครับ MUJI meets วิถีชีวิตแบบไทยก็คือว่าเขาผสมผสาน store เนี่ยให้มีความเป็นไทยเพิ่มเติมขึ้นมาเราทำให้เข้าใจคนไทยมากยิ่งขึ้น หมอนรองคอก็มีหลายแบบนะ มีหมอนข้างอะไรแบบนี้ แล้วก็ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้พาดูทุกโซนเนาะเพราะว่ามันใหญ่มาก 3,700 ตารางเมตรอะอาจจะพาดูหลักๆ ก็เป็นโซนพวกเสื้อผ้านะครับ นี่ก็พวกกระเป๋า กระเป๋าก็มีให้คุณเลือกทุกไซส์นะ เป็นแบบ cabin bag ก็มี 20 36 75 105 ลิตรอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูมีครบทุกสีเลย กระเป๋า MUJI ผมว่า โอเคอยู่นะ แล้วใครที่เป็นสายแต่งตัวหน่อยก็พวกนี้ เนี่ยมันก็จะให้สไตล์แบบ ดู มีความแต่งตัว feel แบบ Mr. Porter อะ พวกรองเท้าแตะนะฮะจริงๆเขามีพวกกระโปรงกระเป๋าพวก นาฬิกาต่างๆกันด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับฝั่งนี้ มีค่อนข้างเยอะมาก พัดลมก็มี ของกระจุกกระจิกของ MUJI ดีมากนะ ใครชอบพวกแบบปากกงปากกา กล่องดินสอ หรือพวกเนี่ยกระเป๋าห้อยคออะไรเงี้ยผมว่ามันน่ารักดี เอาละเราไปดูฝั่งเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่า น่าจะเป็นโซนไฮไลท์ที่หลายคนชอบกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบของโซนนี้เลยคือ ผมเคยทำรีวิวรองเท้า MUJI ไปหลายครั้งมากแล้ว แล้วผมแบบชอบมากแต่ว่ารุ่นที่ผมชอบเขาน่าจะไม่มีขายละเป็น slip on นะครับ หลังๆเขาก็เลยทำ slip on ที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งออกมา อันเนี้ยมันก็ให้ความชิล แล้วรองเท้า MUJI ใส่สบายนะ คือมันไม่ได้ใส่สบายแบบพวกรองเท้าผ้าใบแบบที่ผมใส่เนาะพวก sneaker แบบนั้น แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงรองเท้าพวกที่เป็นผ้าๆอย่างเงี้ยโอเคเลยใส่เดินเที่ยวได้ แต่ว่าใส่ยาวๆแบบเดินทั้งวันไปเที่ยวต่างประเทศหลายๆวันอาจจะยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับรองเท้า feel แบบ GAT นะฮะหรือว่า German Army Trainer ก็เป็น feel นี้ ปีนี้หลาย ๆ แบรนด์ก็ทำแบบนี้ออกมานะครับ MUJI ก็ยังคง in trend อยู่ เป็นพื้นกำ แล้วก็หนัง feeling ดีเหมือนกันนะครับ คือพวก German Army Trainer ปกติอ่ะมันจะไม่ค่อยบุอะไรเข้ามาข้างใน แต่ว่าของ MUJI ที่ผมลองสัมผัสดูอ่ะ พื้นนิ่ม หนังโอเค บุ พวกโฟมต่างๆ มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ อยากให้มาลองไซส์ดูเพราะว่า MUJI บางรุ่นเนี่ยผมก็ใส่ตรงไซส์หรือบางรุ่นผมต้องใส่ลดไปไซส์หนึ่งนะครับ แนะนำว่ามาลองให้ตัวของคุณเองดีกว่า มีหมวก หมวกก็น่ารักนะ ช่วงนี้เขาลดราคาด้วยเลยแบบ 700 กว่าบาท มันจะมีความมินิมอลหน่อย จริงๆ ฝั่งนี้ก็ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าผมพามาดู MUJI Labo แล้วกัน MUJI Labo เนี่ยก็จะเป็น MUJI ที่มาจากคำว่า lab ก็คือว่าเขามีการ experiment หรือว่าไปทดลองนวัตกรรมใหม่ๆ ทรงใหม่ๆ วัสดุใหม่ๆนะครับทำให้ออกมาหลายแบบมาก MUJI จริงๆ แล้วเนี่ย Labo เขาจะมีคอลเลคชันที่เป็นแบบยูนิเซ็กซ์ด้วย แล้วก็จะมีแบ่งของผู้ชายไปเลย แล้วก็ผู้หญิงไปเลยนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยก็ค่อนข้างจะใส่ด้วยกันได้ มันน่ารักนะ ทรงเขาจะไม่เหมือน MUJI ธรรมดา มันจะมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็ผ้าต่างๆก็คุณภาพมันจะดีขึ้นมา แม้เนี้ยเขาก็ทำให้ดูว่า มันไม่ได้เย็บตะเข็บเก็บไปให้เรียบร้อยนะก็แบบมีลูกเล่นอะไรประมาณนี้ แต่ราคาก็จะ up ขึ้นมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้ ตอนนี้เป็นธีมพวกหน้าหนาว ก็มีพวกเสื้อโค้ทต่างๆนะครับ อย่างผ้าพันคออย่างเงี้ยอันละ 6,900 นะ อย่างที่บอกไปว่าราคาก็จะ up ขึ้นมาจาก MUJI ทั่วๆไป แต่ว่าทรงผมว่าผมชอบมากเลยนะ ของ MUJI Labo อ่ะ มันใส่แล้ว มันดูมีลูกเล่นดี พวกเสื้อหนาวก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าตรงนี้ราคามันแรงไป คุณก็ไปซื้อรุ่นที่มันเป็นธรรมดาก็ได้ ราคาก็จะเบากว่า เนี่ยเขาก็จะมีพวกสูทที่มันเข้าเซตกันอย่างนี้ กางเกงก็เซลล์อยู่นะครับ พอเซลล์แล้วราคาดีนะหรือแบบ 700 กว่าบาท นี่ก็เป็นผ้าเดนิม ผ้าสัก 10 ออนซ์ใส่สบายๆ ข้ามมาฝั่งที่เป็นสเวตเตอร์ เชิ้ตนี่ก็เป็นฝั่งที่มันเซลล์นะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ ดูแปลกมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่อยากให้ดูคืออันนี้ เป็นรองเท้าที่ MUJI เขาทำ Camper ก็จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะครับ เป็นยูนิเซ็กนะอันเนี้ย ทรงก็ให้ feel Camper เลย เออสวยดีเหมือนกันนะ 5,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ เอาล่ะ มาดูฝั่งของคุณผู้ชายฝั่งนี้กันบ้าง ผมว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่เริ่มเป็นยูนิเซ็กซ์ละ คุณจะสามารถ adapt มาใส่ด้วยกันได้ เห็นไหม พวกสเวตเตอร์ ต่างๆ เนี่ยเขาจะดูมีความแฟชั่นมากกว่า MUJI ทั่วๆไป เดี๋ยวนี้ปีนี้ผมว่า 2026 เนี่ยเสื้อ crop ก็น่าจะมานะ เราจะเห็นได้จากแบรนด์ต่างๆ ที่เขาทำเสื้อ crop ออกมาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ อันนี้พวกเสื้อหนาวเราข้ามมาดู ฝั่งที่เป็นพวกเสื้อเชิ้ตกันบ้างดีกว่า ช่วงนี้ก็จะเป็น end of season sale กันนะครับ ราคาก็เป็นเสื้อ oversize นะที่เป็น crop หน่อยก็เหลือ 700 กว่าบาท เสื้อเชิ้ต MUJI ดีมากนะ ตอนเด็กอะที่ผมไปญี่ปุ่นใช่ปะผมต้องไปซื้อกลับมาตลอดเลยเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เขามากครับเหลือประมาณ900 ลาย stripe แบบนี้ แล้วก็ พวกเสื้อเชิ้ตก็ดีนะครับ พวกนี้ราคาก็โอเคนะ เขาก็ลดราคาอยู่เหลือ 900 เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ขยับเข้ามาดูพวกที่เป็นเสื้อ sportswear กันบ้าง ก็เป็นเสื้อที่เราเอาไปวิ่ง ตอนเช้าได้อะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็ ปิดคอขึ้นมา จะได้ไม่ดำ มีหมวกด้วย เหลือ 900 ประมาณนั้น 900 นิดๆมีพวกเสื้อ sportswear อาจจะไม่ได้เจาะลึกไปทุกอันนะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน พวกแจ็คเก็ตก็มี ราคาก็ดีนะเหลือ1,900เนี่ย พอใส่ MUJI ปุ๊บอะผมว่าสิ่งที่เรารู้สึกเลยคือมันจะให้ความแบบ เราเหมือนว่าเราไปแต่งตัวเหมือนคนญี่ปุ่นเลยอะใครชอบ feel แบบ Japanese หน่อยผมว่าคุณน่าจะชอบเพราะว่าหยิบตัวไหนมาก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นหมดเลย แล้วก็มาดูที่ฝั่งผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ นี่ เสื้อน่ารักดีนะ ดูดิ กางเกงก็มี กางเกงก็จะมีทรงที่ไม่ได้กระบอกใหญ่มากนะ เป็นทรงแบบ slim slim หน่อย นี่ก็เป็นทรง taper นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีทรงกระบอกใหญ่ไหมนะ แต่ยังไม่เคยเห็นของ MUJI เนี่ยขาสั้นก็มี หรือว่ากางเกงที่เป็น corduroy หรือว่าพวกผ้าลูกฟูก นี่เขาเซลล์อยู่เยอะด้วยนะ นี่ก็ประมาณ1,000กว่าบาท แต่ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้นะ MUJI ผมต้องใส่ไซส์ M นะ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ใครที่ใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออื่นๆเนี่ย ยี่ห้ออื่นใส่ไซส์อะไรก็ใส่พวก MUJI เนี่ยตรงไซส์แบบนั้นก็ได้เลย นี่ก็เป็นพวกกางเกง อ๋อ นี่มีขาใหญ่หน่อย เป็น wide pant denim ซึ่งของ MUJI เวลาที่เขาทำอ่ะเขาจะไม่ได้ทำผ้าที่มัน มีความหนามาก มันจะไม่ถึงขั้นแบบเดนิมขนาดนั้นนะมันจะเป็นแบบ พวกผ้าผมว่าสัก10 ออนซ์11 ออนซ์ทำให้ใส่สบายๆ ก็สวยดีนะ ฟอกดีแล้วก็กระเป๋าเขาก็ทำให้มันใส่สบาย คือ MUJI อ่ะเขาแบรนด์เขาคือว่าเขาไม่ต้องการมีแบรนด์ คือไม่ได้มีโลโก้แบรนด์ เพราะฉะนั้นใครชอบความเรียบง่าย ผมว่าแบรนด์นี้ตอบโจทย์มาก แล้วเขาทำให้ทุกอย่างมันใส่สบายมาก อย่างกางเกงยีนปกติเราจะ ใส่อย่างนี้ใช่ไหมมันจะล้วงยากนิดนึง เขาก็เอากระเป๋าไว้ด้านข้างทำให้มันใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สีสวยดีเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างหลังเป็น smock ก็คือเป็นยางยืด ใครอยากหา wide pants ก็ใส่ง่ายๆ สบายๆ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูราคาให้ ราคาก็1,400โอเคนะ ไม่แย่เลย ส่วนใครอยากได้ slim ก็มาฝั่งนี้นะครับ มาดูที่พวกแจ็คเก็ตกันบ้างนะฮะ นี่ก็เป็น พวกโอเวอร์โค้ท เป็น over jacket ที่ใส่คลุมกับ เสื้อยืด 2,000 กว่าบาท อันนี้จะเป็น new arrival ก็จะเป็นสินค้าใหม่ก็จะไม่ได้ลดนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูว่าใส่แล้วเป็นยังไง ผมว่าตัวนี้ผมต้องใส่ S แน่เลยอะ ถ้าเกิดเป็นเสื้อที่มัน oversize หน่อยแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้ต้องใส่ S นะ อันนี้อาจจะต้องลดไซส์มาไซส์หนึ่ง โอเค เรามาต่อกันที่พวก sportswear สูทตรงนี้ก็มีนะครับ sportswear พวกนี้ก็ ผ้าโอเคเลยนะ ผมว่าลื่นๆ เหลือตัวละ 900 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ดูเสื้อเชิ้ตเฮ้ย เหลือ 400 กว่าบาทเอง ราคาดีมากเลยอะ ดูดิ เหลือ 490 work มาก ก็มีหลายสีให้ได้เลือกกันนะครับ แล้วก็พวก sweatpants เสื้อยืด นี่ก็จะเป็นเสื้อยืด oversize ก็เริ่มต้นมัน 400 กว่าบาทเหมือนกัน ผ้าผมว่าใส่ปูแล้วมันเย็นอะ ดีนะดีนะ มาลองมาลอง มีหลายสี สีแบบน้ำเงิน สีเทา สีขาว แล้วก็ มาที่พวกเสื้อแบบนี้ก็ ลดด้วยนะ เหลือ 900 บาท ทรงมันแปลกดีอะ มาที่ฝั่งเสื้อหนาวกันบ้างนะครับ ตอนนี้ ผมมาถ่ายคือแบบประมาณสักวันที่ 29 ธันวาแล้วมันก็แบบเป็นช่วงเสื้อหนาวกันแหละ เขาก็เลยเอาพวกเสื้อหนาวมาเซลล์เหลือตัวละ 900 กว่าบาท คุ้มอยู่นะ เท่เลยอะ จาก 1,490 แล้วก็ยังมี on top ด้วยนะครับ ลองดูแต่ละช่วงว่าเขามาเขาจะลดขนาดไหน นี่พวกเวสสิ่งนี้เท่ดี ตัวที่ผมชอบผมว่ามันใส่ง่ายก็จะเป็นพวกนี้ นี่พวก fleece แบบนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงมาแล้วเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็มี แล้วก็ที่เป็นพวกโอเวอร์โค้ทอะ ราคาดีเลยนะเหลือ 2,900 ใส่ออกมาละอย่างนี้ เท่ไหมคือเวลาที่ผมซื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยผมจะดูที่ความยาวแขนนะว่ามันพอดีไหมคือถ้าเกิดมันยาวไปอ่ะ มันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าลองเลือกที่ความยาวแขนมันพอดี มีหลายสีให้เลือกด้วยแล้วก็พวก เสื้อที่เป็น down jacket เนี่ย สวยเลยเพราะว่าเขาดีไซน์มาแบบเจ๋งมากทุกคนดูดิ คือปกติเราจะเห็นว่าเขาไม่มีกระดุมเหมือนแบรนด์อื่นๆแต่นี้เขาใส่กระดุมมาด้วยเพื่อความปลอดภัย เราใส่ของอะไรเงี้ยมันก็จะไม่หล่นง่าย แล้วก็ให้มันหนาประมาณหนึ่งนะผมว่าอันนี้อากาศตัวเดียวเอาอยู่ นะฮะ ราคาเหลือ 3,900 แล้วก็พวก sweatpants เขาทำมาให้ทรงมันค่อนข้างจะวายนิดนึงนะก็คือไม่ได้เล็กมากก็จะเป็นความป่องๆนิดนึง แต่จริงๆเขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็น sweatpants ที่มัน slim slim หน่อยแต่ว่าผมว่าทรงของมันเนี้ยใส่แล้วสวยกว่า ทำคลิปเผื่อว่าใครไม่ได้มีโอกาสมานะผมเลยพามาดูแล้วกัน เสื้อคอที่เป็น คอสวมซิปครึ่งตัวแบบนี้ half zip ผมให้ความรู้สึกว่าถ้าใครใส่เสื้อตัวนี้แล้วแบบใส่ไปต่างประเทศนะมันจะไปดูมีความ เหมือนแบบ up look ตัวเองขึ้นมาใส่แล้วหล่อขึ้นแน่นอนตัวละ990เหมือนเดิม โซนนี้อีกหนึ่งจุดที่อยากพามาดูก็คือพวก เสื้อ ที่เป็น knit ผม ไม่ค่อยเห็นหลายๆแบรนด์ที่เขาทำแบบนี้ เนี่ยผ้ามันจะคอมันจะหนาหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ชินแต่ข้อดีเลยคือว่ามันทำให้คอเรามันอุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แบบนี้มันก็ช่วยได้ แล้วก็มีพวกที่เป็น knit แบบนี้ก็มีน่ารักดีนะ อันเนี้ยใส่แบบคลุมเสื้อยืดข้างใน อากาศ10กว่าองศากำลังสบายเลยกำลังหล่อเลย ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับโซนผู้ชายเดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนู้นกันต่อ ขออนุญาตเดินมาฝั่งนี้แล้วกันเขาบอกว่าตอนนี้เสื้อที่เขาอยากแนะนำก็คือพวกแบบ organic cotton เนาะก็คือเขาจะเอา cotton เนี่ยปลูกเขาก็คือผ้าฝ้ายนะเขาจะปลูก3ปีโดยที่ไม่มีสารพิษอยู่บริเวณนั้นเลยก็คือทำให้เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยมันจะมีความ ไม่เจือปนสารพิษต่างๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็มีอยู่หลายแบบราคาดีด้วย คือเมื่อก่อนอ่ะมัน290มั้งแต่ตอนนี้มัน190เอง แล้วก็เนื้อผ้าไม่ย้วยเลยนะ ผมชอบเลยแหละมีให้เลือกสี plain ๆนะไม่ได้มีสีที่แบบมันลำๆมากก็สีขาวสีดำ แล้วก็ลายๆนิดหน่อยแบบนี้ วันนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ตรงไซส์นะใส่ประมาณแบบสักแบบไซส์ M อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าอยากให้เป็นทรงแบบ oversize หน่อยก็มาฝั่งนี้ อันนี้ก็เริ่ม 350 เราก็เห็นว่าเสื้อเขาก็จะแขนมันจะแบบใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะจะเป็นทรงที่ดูมี volume กับตัวเองมากขึ้น อย่างเงี้ยผมใส่คือไซส์ปกติใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น oversize หน่อยเนี่ยแขนมันจะยาวกว่า อันนี้ก็มีสีให้เลือกเยอะกว่า เขียวน้ำเงิน นี่เรียกว่าสีอะไรสีอิฐเหรอ สีเทา อะไรประมาณนี้ อีกหนึ่งตัวที่อยากพามาดูคือตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันสวยมาก แล้วก็ราคาลดมา 1990 หรือ 1490 แล้วก็ลดอีก 10% on top นะครับ จะหยิบให้ดูช่วงนี้กำลังจะแบบหาที่เที่ยวหนาวๆเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอย่างเงี้ย ใช่ไหมผมว่ามันแบบแต่งง่ายอะ จบเลยตัวเดียว อันนี้ผมใส่ไซส์ M พอดีนะครับ ส่วนมากใส่ตรงไซส์ได้นะครับ แล้วก็มาที่โซนของผู้หญิง อันนี้คงให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เนี่ยทุกคนลองดูฝั่งนี้ มันก็ไม่ได้ มีอะไรที่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของผู้หญิงผมว่าคล้ายๆของผู้ชายแหละ แต่ว่าดีไซน์ก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย อีกหนึ่งจุดที่อยากพามาดูก็คือ โซนที่เป็นชุดนอนอ่ะก่อนชุดนอนพาดูเสื้อผ้าผู้หญิงตรงนี้ก่อนละกัน คือพวกเสื้อยืดผมว่ามันก็ทั่วๆไปไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ว่าพอ เป็นเสื้อผ้าที่มันเป็นโอเวอร์โค้ทเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยผมมันน่ารักดี ดูดิ ใส่แล้วแบบเป็นสาวญี่ปุ่นมาก เห็นแบบนี้นึกถึงภรรยาตัวเองใส่เลยแบบเพราะเขาชอบใส่อะไรแบบนี้มาก มันง่ายคือเขาหยิบตัวนั้นตัวนี้ mix and match กันตัวไหนมันก็เข้ากันเลยหมดเลย น่ารักมากมาก ใส่แล้วแบบคุณหนูคุณหนู1,200นะครับ จาก 1,700แล้วก็พวกเสื้อพัฟแบบนี้ผมว่ามันน่ารักดี นี่ เหลือ 990 ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่า ราคามันดี ดีเลย ที่เหลือจะเป็นพวกชุดชั้นในอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้พาไปดูขนาดนั้น แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก เสื้อผ้า ชุดนอน ชุดนอนเขาอ่ะด้านข้างอ่ะเขาจะไม่มีตะเข็บมันจะเป็น seamless เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ปุ๊บอ่ะเรานอนตะแคงข้างอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รำคาญข้างๆเนาะก็มีหลายแบบมีหลายสีเลย แล้วก็ข้ามมาที่ฝั่งโซน <laughs> ของใช้ภายในบ้านคือเยอะมาก แล้วก็ได้ใครที่เคยไปญี่ปุ่นเนาะเราก็จะเห็นเนาะว่าเขามีพวก โรงแรม MUJI อะไรแบบเนี้ย คือของใช้เขาจะแบบดูมินิมอลดูมีความเป็นสีไม้ๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่าใครที่แต่งบ้านในโทนแบบโทน MUJI เนาะเขาจะเรียกการแต่งบ้านแบบนี้ว่าโทน MUJI คุณก็มาซื้อของใช้ตรงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับ เอาล่ะเราเดินข้ามไปที่ฝั่งของอาหารกันเล็กน้อยแล้วกัน ระหว่างนี้ก็ดูพวก ชุดนอนไปพลางๆพวกหมอน เหลือ 490 เย็นเหมือนกันนะคือใส่สบาย เนี่ยชุดนอน วันนี้ผมมาถ่ายคนเยอะมากเลยนะ ระหว่างที่เราเดินไปนะครับ อ๋อขอให้ดูฝั่งนี้หน่อยเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ แต่งแบบ MUJI ดีปะดีมากเลยอ่ะคือใครชอบบ้านโทนไม้ๆเนี่ยคุณแค่มาช้อปปิ้งไงเนี่ยผมว่ามันก็จะครบจบ ในร้านเดียวเลยว่ามีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆกันด้วยแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงตรงนู้นขอพามาดูโซนของ พวกครีมพวก น้ำหอมต่างๆแล้วกันตอนนี้เขาก็จะมีโซนเนี่ยเป็นพวก aging skin care ต่างๆนะครับที่มีครบเลย คือเมื่อก่อนเราจะเห็นแค่แบบ เป็นตลับ พาเลตเนาะแล้วก็เอาพวกแป้งต่างๆเนี่ยของ MUJI เนี่ยมาเลือกก็ใส่ใส่ใส่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เขาขยายลายเพราะว่าสาขานี้เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ก็เลยเอามาเขาก็จะมีครบเลยนะเนี่ยเซรั่มรำข้าวหมักอะไรแบบเนี้ย เจลล้างหน้าโฟมล้างหน้า ก็มีครบ มีพวก cleansing balm ต่างๆนะครับ อันนี้อยากให้มาดูเองแล้วกันแล้วก็พวกของใช้ภายในบ้านมีหมด เราข้ามมาที่โซน Atelier กันละกัน โซนตรงนี้มันจะเป็นโซนที่ เป็นที่สองของโลกนะที่แรกอยู่ที่ญี่ปุ่นตรงนี้มันจะเป็นประวัติความเป็นมาของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเขาก็พามาดู ว่าเรา เริ่มต้นจากจุดไหนกันบ้างเนี่ยเห็นไหมก็จะมีความเป็น MUJI คือผมก็ถามภรรยานะว่าคำว่า MUJI จริงๆมันแปลว่าอะไรก็เขาบอกว่ามันคือความที่แปลว่าฉันไม่มีโลโก้ฉันไม่มีแบรนด์อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าเสื้อผ้าเขาอุปกรณ์ต่างๆคือมันมินิมอลแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมากผมไม่ชอบใส่แบรนด์ที่มันตะโกนมากก็เลยรู้สึกว่านี่แหละเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์เหมือนกันนี่ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเราไปดูโซนต่อมาของใช้ภายในบ้าน มีครบแหละพวก ไม้แขวนส่งแขวนเสื้อ นะฮะ แล้วก็เราจะเดินต่อมาเรื่อยๆ ไปที่โซนของขนม โซนของฟู้ด ตรงนี้เป็นโซนเครื่องหอมนะเดี๋ยวแพนดูนิดนึงแล้วกันตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องหอม มีพวกเทียนหอมน้ำหอม อะไรประมาณนั้นก็เยอะมาก แล้วกลับมาที่โซนอาหารกันบ้าง โซนนี้ก็จะมีความพิเศษครับเพราะว่า MUJI เขา มีอาหารที่เป็นขนมไทยด้วยเอามาไว้ในนี้นะครับแล้วก็ develop ที่ประเทศไทยแล้วก็มีจากมาเลเซียนะครับแล้วก็มีจากเวียดนามด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นของไทยนะเนี่ย only in Thailand เห็นไหม ก็มีเขียนว่าเป็น seaweed ก็คือ เป็นสาหร่าย รส soy sauce ก็พวกกับซีอิ๊ว feel นั้นนะครับ only in Thailand อันนี้อร่อยมากวันนั้นผมไปทำพิธีกรงานเปิดตัว ช็อปนี้ใช่ไหมเขาก็เอามาให้ลองทานก็คือ snack seaweed คือ shrimp ก็คือเป็นคางกุ้งทอดหัวกุ้งทอดนั่นเอง แล้วก็รู้สึกว่าจะมีช็อกโกแลตมาเลเซียนะถ้าเกิดจำไม่ผิด นี่พวกนี้ก็ only in Thailand เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ อาหารเยอะ คือเดินมาแล้วเพลินอ่ะ นี่ พวก chips ต่างๆก็มีนะครับ คือเดินได้ทั้งวันอ่ะ อุ้ยมี gummy ด้วยมีแบบเยลลี่อ่ะหมากฝรั่งอะไรเงี้ย รส mango มะม่วง รสพีช คือเราไม่ต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นละ คือตรงนี้เขาเอามาใส่ไว้ที่นี่หมดเลยนะครับด้วย Central World ที่ชั้น 4 แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ฝั่งของขนมละกัน ผมว่าตรงนี้ ก็มัชเมลโล่มัชโล่อะไรเงี้ย คือสนุกอะ คือถ้าเกิดเราไป MUJI ที่ญี่ปุ่นเนาะเขาจะแบบมีหลาย ๆ ชั้นอะแล้วคุณก็แบบเดินเลย ชั้นนี้เป็นอะไร ชั้นนี้เป็นอะไร แต่ว่าอันนี้ผมว่าเขาเหมาแบบ พื้นที่เกือบ 4,000 ตารางเมตรที่ Central World คือแค่นี้ก็ใหญ่มากกันแล้ว แล้วก็มีพวกไอติมน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะฮะ น้ำโซดาลด 50%ด้วย ไอติมยังไม่เคยกินแต่คิดว่าน่าจะอร่อย ดูดิขนาด ถ้วยเขายังมีความมินิมอลเลยอะ ความ MUJI มากแบบวาบิซาบิ น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้อะไรแบบนี้นะฮะ พูดแล้วดูแก่เชียว น้อยแต่มากก็พอไม่ต้องไปเรียบแต่โก้นะครับ แล้วก็มีพวกถุงกระดาษถุงผ้า วันนี้เราก็ มาที่ฝั่งหนึ่งของเขาดีกว่า นี่จะเป็น product ที่มาจากประเทศไทย ก็ลองดูใกล้ๆกันได้เนี่ย มีเยอะมาก ใช่ไหมก็อันนี้ก็เหมือนเป็นการสนับสนุน ชาวไทยของเรากันด้วย แบบ Made in Thailand only in Thailand อะไรแบบนี้ นะครับ ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการพามาทัวร์ MUJI สาขาที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ แล้วก็ มีพื้นที่กว่า 3,700 ตารางเมตร คือพูดบ่อยมากเพราะแบบมันใหญ่มากจริงๆอ่ะ คือวันนี้ผมแค่พาเดินดูคร่าวๆนะ ไม่ได้เดินดูทั้งหมดด้วยซ้ำไง ก็ถ้าใครที่สนใจก็ลองแวะมาดูนะครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดก็เหมือนเดิมครับ ผมชอบแต่งตัวเนาะ โซนเสื้อผ้าคือตอบโจทย์มาก มีเสื้อผ้าลดราคาเยอะมากจริงๆไง ก็ถ้าเกิดชอบคลิปประมาณนี้ อยากให้ไปรีวิวร้านไหนกันอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ